สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับอยู่กับผม Max Rider ที วี นะครับ แล้วก็อยู่กับปักเกอร์เจ้าเดิมได้เจ้าเก่านะฮะ
ดีครับ ไม่นะไหนห่าง
แล้วอยู่กับเกม HON นะครับ ซึ่งว่า HON เนี่ยถ่ายไปหลายหลายครั้งเหลือเกิน ถึงว่าเราติดฮอนแล้วนะฮะ
ที่บ้านเสียงดังนะ
ใจเย็นครับ กดถ่ายหรือยังวะเนี่ย
พอดีที่บ้านมีการก่อสร้างอยู่นะ
เนี่ยถ่ายแล้ว สร้างอะไรอ่ะ
เขาทำหลังคาขึ้นมา
นะ
เยสแซนอันติลงมาช่วยได้เลยเนี่ย
โอ้โหแฟนเหรอ อีกฝ่ายมีไนท์ฮาวด้วย
แม็กเอ็งลองดูอวตารแซนร่างสุดท้ายดิ
ทำไมอ่ะ
อ๋อแป๊บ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 
ตัวอะไรเนี่ย
วอเด้งมาเลยใครมีวอเด้งโนแม็ก มาเลย
ขอไปล่าง
ดูอวตาร
ขอไปล่างกับพีเดนะ
กับพีเดนะ ขอไปล่างกับพีเด
ขอไปล่างกับพีเด
อุ้ยพีเด อวตารพีเด อวตารพีเดเตอร์ ก็พีเดเตอร์ นี่ อ๋อ
จ้างกับตัวติดเอง
เร็ว
เกอร์เขาว่าต้องแยกกันแล้วอะเพราะว่า เราเราโลกตัวเปิดอะมันไปด้วยกันไม่ได้
แล้วแต่แล้ว
มันต้องตัวเปิดตัวหนึ่ง
เออมันไม่เป็นไรหรอกตัวอื่นเดี๋ยวคนน้อยก็ไปกับโนแม็กก็ได้
เฮ้ยเกอร์ที่หนึ่งอะ
แดง
โอ้เกอร์เน็ตไวอะเนี่ย
นะ <laughs>
เน็ตที่หนึ่ง
ออกขวดน้ำกันเลย
ได้ไหม ผมไปซีนะ ให้ผมไปซีไหมเนี่ยผมจะได้ออกของไปซี
ขอล่างขอล่าง
ขอล่างขอล่าง
ขอซีนะ
เฮ้ยแม็กมาล่าง
ขอซีก็แล้วกัน
ไปล่างนะ
เดี๋ยวเดินเอาตายของแฟนนะโอ้จบละ
ขอซีนะ
อ่าอ่าอ่า
ตามมาตามมา
ตามไปตามไป
โอ้ย
ลากคลิปอยู่ปะเนี่ยแม็ก
อัดอยู่ดีครับ
ครูน็อตไปบนได้ไหมไปบนนะครูน็อต
กลางใครไปอ่ะแซนไป
กลางกลางแฟนไป เกอร์ไปไหนแล้วเนี่ย
จะอยู่ตรงนั้นแหละ
เอา โอ้โหปักเกอร์อยู่ทำไมเนี่ย
ก็รอชีสไงให้ชีสมาค่อยไปเดียว
เพื่อ เพื่ออะไรมายืนรอเลย
เพื่อดันชีสไงเคยเห็นว่าสเต็ปดันชีสของคนอื่นเขาอะอยากลองทำอะ
โนแมสไปบนนะโนแมส
เฮ้ย
เอ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยบนเจอ
ดาเยส
บนเจอใจเย็น
ดาก้อนยังโหดอะ
โคนอนใจเย็นครับโคนอนครับอย่าเพิ่งรีบตายเดี๋ยวครับ
คุณน้อยอย่ารีบแจกนะครับ
คุณน้อยอย่ารีบแจกนะครับ
โนแมสไปบน
โนแมสไปบนดิ
โนแมสไปบนดีโนแมสโนแมสออกของอะไรวะ
อาจจะ เตรียมออกรองเท้าแล้วมั้งเนี่ย โนแมสไปบนดิ
โคนอสไปบนโคนอสแคท
คนน้อยบนอยู่แล้วโนแมสอะไปบน
แม็กมาถึงเปิดเลยนะ
โคนอสไปบน
ฮะ
มาถึงเปิดเลยนะ
ได้ได้ได้เตรียมร้านคีปเลยนะ ไม่ได้กิน
เอ้าตีไม่ตาย
โนแมทไปมาบนโนแมท ไปเร็วๆไป
เยสได้แล้วตัวแรก
อ๋อ
โนแมทไปบน โนแมท
เอ๊ะ
โนแมท
เอ้ยมามา
ตัวอะไรมา
โอ้โห
โนแมทบอกให้ไปบนก็ไม่ไป
ยิงไกลทั้งนั้น
เกอร์ ปักเกอร์เลงมาเตอร์เลยนะ
ไปเร็วๆออกของ
มาเตอร์มันมี skill stun
อะไรของนายนะ
เอาเลยป่ะเอาตัวไหนก่อนเอาเลยป่ะ
ยังยังยังไม่นึงนึง รอก่อนรอก่อนรอเวลสองก่อนเกอร์
ในฮาวมาซีนะในฮาว
ล่างมีมาเตอร์กับฟิน
เอาฟินใช่
ยัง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 รอเวลสอง ก็ถอยมาก่อน
เดี๋ยวยืนดูดเวลก่อน
โอ้สวยมาก
เกอร์มามันไปหาเกอร์แล้ว
เอาเล่นตังมา
ก็เปิดเลยเนี่ยมาเตอร์น่ะเอาเลย
เอาเลยเอาก็เอาเลยครับวิ่งทะลุป่าเอาเลย
เออ เออ หายไปไหนแล้ว
เอาฟินมาฟินมา สิบห้าวิแม็กเอาดิช่วยกันดิ
ไหนอ่ะ หาไม่เจออ่ะ
มันขึ้นมาก่อนแล้ว โอ้ไม่ได้แล้วไม่ได้ไม่ได้
อะไรวะ
มันวิ่งวนอ่ะ
เอาเลย
เอาเลยป่ะ
เออ
เอาดิครับเออเอาดิ
เออ เออ
เออหนี
แอะแอะคีปคีป คีปซ่า คีปซ่า รอ skill แป๊บนึง
เอ้ยมาเงียบ อัดคลิปอยู่เหรออ่าไม่ใช่ มาเจออ่านไม่ฟ้าลงมาเลยอ่ะ
เฮ้อ
กินน้ำเพิ่มพลังก่อน เดินดูรูนปั๊บนะ
แน่
เอาดิโนแม็ก
นี่ไปดูรูนอีกนะ เดมีน่าไปดูรูนอีก
เอาตอนไหนบอกนะ
ต้องเปิด Master of Arms เลยนะ เพราะว่า Master of Arms มันมี skill skill stun อยู่
ได้รูนแล้วอ่ะ
โอ้โห ก็ยังไงแต่เราถอยมาจากป้อมก่อนเราถอยมาจากป้อมก่อน
ไหนว่า
โอ้ย เอาเลยมาเตอร์อะมาเตอร์อะมาเตอร์อะ
สวยไหม เดี๋ยวรอกันรอกันรอกัน
เร็วเกอร์
เอาดิเอาดิอื้อ ของงานเข้า
เออ โอ้ไม่ทันเอาฟินเลย
ทันอยู่ทันอยู่
ข้าไม่ไหวแล้วนะโดนป้อมยิง
เอ้ยไม่ได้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 
บอกแล้วไม่ทันเกอร์
เฮ้ยไม่ทันละ
โดนคิวเลย
เอาไม่เอาเลย
เออเอานั่น
เอาโนแม็ก
ใครมาพูดว่าเสียงไฟอย่าออก
บอกแล้วเกอร์อย่าอย่าไปมันไม่ทันแล้ว
ไม่เผื่อ skill มันอาจจะมีทันไง
มันมันไม่ทันหรอกเกอร์อย่างนั้นอ่ะเพราะว่าโดนป้อมยิงอ่ะก็เกือบตายแล้ว
อะไรวะทำไมไม่ได้วะ
อย่าแจกมากงูแมป เดี๋ยวผู้ข้ามันก็ตักเกิดอาหารพอดีเลย
ไหม Master of Arms ชุดเดียวจบไหม คิดว่าคิดว่า
รอเนี่ยรอเนี่ย เกอร์ต้องวิ่งไปเลย
เองก็พอช่วยกันจัดกำจัดคีฝ่ายเราไง
เดี๋ยววิ่งเข้าป้อมก่อนเกอร์
โอเคป่ะเอาป่ะ มันไม่วิ่งตามมา
มันจะวิ่งตามมาทำไมล่ะ
เดินทำลายไอ้ปืนใหญ่กว่านี้มันจะทำลายป้อม
ศัตรูหายไป ศัตรูหายไป
เฮ้อ เหนื่อยใจจริง พุ่งเลยเกอร์พุ่งเลย
ในฮาวใกล้หกแล้วนะในฮาวใกล้หกแล้วระวัง
เกอร์วิ่งเลยเกอร์
ก็เอาดิครับเอาก็เอาดิครับ
ด้วย
เออ เสร็จ
เรียบร้อย
ลาตลอดอะ
อ้าวก็ไม่รู้อ่ะจริงๆไม่ตั้งใจอย่าล้าเพื่อนโดนเอง
หกแล้วนะในฮาวหกแล้ว
ไม่ห้ามเรียนตีหรอ
โนแม็กไปแล้ว
อาบันตีแล้ว
ไม่ห้ามเรียนตีหรอไหม
หายในฮาวหาย ในฮาวหายครับ
ปล่อยคลิปปล่อยคลิปเราเราไปดันคลิปอ่ะ
กลางหายนะกลางหาย กลางหายครับ บนระวังบน
ยังไม่ตายสักตัวเลยครับ
สั่งจ้าง
ปักเกอร์ไปเหรอ
ต่อวิ่งดูนู้น
ยังไม่เกิดหรอก เกิดมาเติมอาร์มมาเอาเลย อยู่คนเดียวแล้ว
เอาแป๊บนึงเดี๋ยวอ้อมหลังเดี๋ยวอ้อมหลังให้
กลางหายกลางหายระวัง
เฮ้ยฟินมาด้วย
เอาปะล่ะเอาตัวไหน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาเตอร์เลยมาเตอร์เลย
ต่อเลย
เอาไม่ทันละไม่ทันละ
มามาคุณรถมา
มันวิ่งกลับไปแล้ว
เออมันเดินมาอีก
เร็ววิ่งทันไหมนะ
มาเตอร์ออฟอาร์อันตื่นแล้วเร็วเร็วเร็วนะฮาวมานะฮาวมา
ทันก็บีมา
ไปดิ
มาเกอร์ฟินฟิน
เดี๋ยว
เอ้ยมาเตอร์เอาเลยมาเกอร์มาเตอร์อะ
ฟินมาฟินฟินโดนนะฟินโดนนะโดนเข้าไปแล้วครับพี่น้อง
อ้าวเฮ้ยกระเด็น
เอา
เอา
ไป
ฟินเลยฟินเลยฟินเลย
เล่น เล่นเลยเล่นเลย
เออเออ ฟินฟิน
มังกรตามหลังผมมานะคุณน็อตเข้าเลย
เรียบร้อย ก็ตัวสี
ร้อยนะฮาวนะฮาวมานะฮาวนะฮาวบุกแล้วนะฮาว
เรือใช่ไหม แม็กเอาขวดน้ำกินไหม
ไม่ให้ไม่เอา
อ่าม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 า
มานาเต็มอยู่ไม่เอา
ขอเยอะหน่อยแล้วมาเกอร์
เออ
เล่นมิดวอลกันเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาขวดน้ำเลยเอาขวดน้ำ
ได้ยินกูปะวะ
มามามาคุณน็อตมา
กินให้หมดกินให้หมดกันเลย
เอาเอาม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 าเอามาหน่อยเอามาหน่อยอันนึง
ได้ยินกูปะเนี่ย
ครั้งนึงขอขอกินครั้งนึง
ได้ยินกูปะวะ ได้ยินกูไหม
หมดละ
เอาไป
ได้ยินกูบอก
ไม่ได้ยินเลย
ไม่ได้ยินโอเคแล้วมึงตอบกูได้ยังไงวะ
ไม่รู้สินะ
นะเล่นเล่นมิดวอลสามทาง
สามทาง มาเกอร์บอกให้เล่นสามทาง
สามทางโอ้โหสามทางมึงมาสเตอร์ออฟอาร์มชนะ
เดี๋ยวนี้จะโหดพวกนี้เล่นโหดเลิกกันแล้ว
ทำมาเล่นเป็น
มาสเตอร์ไม่ไหวเนาะ
เอามาเตอร์เกอร์พุ่งเกอร์พุ่งเลย พุ่งไปมาเตอร์เลยเกอร์
แม็กแม็กแม็ก
กลางหายกลางหายโอ้อยู่แล้วอยู่แล้วคุณน็อตเอากลาง
แม็กเคยได้ยินโปรแกรมอัดเกมไอ้นี่ป่ะ
เอา
ไหมคุณน็อต
แคมสเตชัน
แล้วไม่บอกเอาแล้วไม่บอก
พุ่งพุ่ง เอาฟินฟิน
ต่อว่าต่อว่าต่อแล้วป่ะ
มามามา
ฟิน
แม็กแม็ก
ฮะ
ไม่ได้ไม่ได้
เล่นจบทักมาด้วยเดี๋ยว
โอ้ไม่ทันไม่ทัน
พี่เดโดได้โลเลย
แม็ก
อะไรอะไร
เล่นจบมาทักมาด้วย
เออโอเค อ้า
อะไรวะ
เกือบตาย อย่างน้อยก็ได้คิวตัวหนึ่ง
นันเอาป้อมเอาป้อมเลย นันเอาเลย
เอ้ยฟินฟินปักเกอร์พุ่งได้อีกรอบปะ
นั่นไงนั่นไงเจอแล้ว
เอาไหม
เอาดิ เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยว
ป้อมป้อมป้อมมันมีป้อมอยู่
บีก่อนนะบีมาบีมา
ใจให้ออกกลางเหรอไม่รู้เอาดิ เฮ้ยได้อยู่ปะ เอ้าเฮ้ยฟีหนึ่ง
ในฮาวสโมกกูแน่เลยเร็วบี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 
เอาครับผม
ว่าแล้ว
อะไรวะ
แม่ครับช่วยผมเลยครับผมโดนไล่ล่า
ไหน
ผมโดนไล่ล่า ผมโดนไล่ล่า ผมโดนไล่ล่าเอาแล้วมันเอาหนูแล้ว เฮ้ยมาเตอร์เอาเอาดิเอาดิไหม
โมแมทมันหลุดตอนไหน
เออ
รถอืออือเฮ้ย สวย
กลับละ โอ้เกือบตาย
อ่ะฟื้นหายวะ อย่าเปลี่ยนสีอ่ะก็เพื่อหลุดวะลงแล้วเหรอ ตายใช่ปะ ตาย
หรือหนักไปเอาป้อมที่
ทีมเราเขาทีมเวิร์กสุดๆเลย ออกมาม่วงละ
ว่าก็
เอาป้อมเลยมาเร็วๆโอ้ไปที่
ไปละ
ไปบนไปบนไปบนเลย
เฮ้ยแม็กมันมาอยู่ในฐานเราแล้วเอาได้อยู่
ไปไปล่างไปล่างดีกว่าไปล่างดีกว่า รู้สึกมันมาเยอะแล้ว
แล้วน้ำมันก็หมดละเฮ้ยยังไม่ได้อันตีเลยอะ
เกิร์ไม่ยอมอัพอ่ะ
เรื่องหาย
เอาแล้วตัวข้าอยู่ไหนเนี่ยอ๋อนี่ไง
ไม่ให้ลูกแปะแล้ว
เอา ไปแล้วหนึ่งตัว
เตะไปกลางแล้ว เตะไปกลางแล้ว
เวทไปกลางแล้ว
อันติมาแล้ว
โอ้โหเกิร์เพิ่งเวลหกหกเหรอ
เออ
แต่ครูน็อตเออดี มังกรมาว่ะครูน็อตหลังน่ะ
เฮ้ยแม็กเฮ้ยเฮ้ยรอแป๊บรอแป๊บรอแป๊บ
คุ้มกันด้วยคุ้มกันด้วยเลือดเหลือนิดเดียวเอง
ดูดิ ตีหลังหรอก
ไป
เอาได้ปะได้ปะไม่น่าได้
ไม่ได้ไม่ได้มันมีป้อม
ต้องสู้แบบนี้
รอรอรอ
วะครูน็อต
ไปซุ่มในป่า ไปซุ่มชาร์จในป่า
หัวว่ะ พีเดกับโซติส
เฮ้ยใช้ได้อยู่อ่ะ
คู่หู ใจเย็นเกอร์
เดินเข้าป่า แม็กเอาป่ะ
พุ่งเลย
แป๊บดิใจเย็น
แต่เยอะๆต้องรอมันออกมาเยอะกว่านี้ เดี๋ยวเดี๋ยวเราไปเก็บเวลก่อน อุ้ยอุ้ยมันซูม
เฮ้ยอุ้ย
อุ้ยฟินซูม
แม็กเอาเลย
ไหน ตรงไหน โอ้ โดนใครไหมน่ะอันติโดนใครไหมน่ะ
อันตีไม่โดนเลยโอ้เซ็ง ไปเอ็ม กินน้ำแป๊บ
เลดควิก
เดี๋ยววิ่งเอาลูนแป๊บนะ
มันยังไม่ออกมันยังไม่เกิดหรอกรู้น่ะ
ชาวเมืองพวกนั้นปล่อยได้อยู่มั้ง เดี๋ยวลิงลิงลิงแล้วลิงส่งของ โอ้โหเก็บตังค์เร็วมาก
ออเลยออเลยอออกลางเลยออกลางเดฟเลยเดฟ
เกอร์เกอร์เกอร์กลางกลางไปกลาง
กลางก็กลางแล้ว
ดีน่าดีน่าดีน่าเร็วๆ
เฮ้ยเกอร์ขอเอา เอาไม้ฆ่าเกอร์
ไปดีน่าก่อนก่อน
เอาอะไร
เอาไอ้นั่นอะเอาไม้ฆ่า
ไอ้นั้นไอ้ไหนล่ะ
ไอ้ที่ก็เก็บอะรู้น่ะ
มันเป็นรูนะรูน้ำธรรมดา
เออช่างเถอะ
ต้องรูจริงอ่ะ
รู้ว่ารู้นะธรรมดาแต่เมื่อกี้เลือดน้อย เลือดเพิ่มแล้วไม่เป็นไร
เฮ้ยในห้างในห้างเอาป่ะ เอาป่ะเนี่ยเอาป่ะเนี่ย
ไม่ห้าวนี่มั้ย
เออเอาเอาเลยเออ
เอาดิผมก็เอาแล้วเอาดิ
เอาเลย
อือ
เล่นเล่นหายไปแล้วหนี
อ่า ไหนแล้วมัน
เฟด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 
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยช่วยหน่อย
อยู่รอนี่แหละ ไม่ไปไหนหรอกอยู่รอนี่หรอก
ช่วยจับคนเลย
ก็ไม่แตกนะ
เอาเหรอเอาป้อมไม่แตะเลยเหรอ ลองเปลี่ยนแบบเลย
รีบเอากลางแล้วรีบไปล่าง
บอล บอลบอล
โยกล่างนะโยกล่างโยกล่างเร็วๆโยกล่างเลย โยกล่างโยกล่างเร็วๆโยกล่าง
เกอร์เกอร์ล่างล่างแล้วเร็วเร็วเร็ว
โอ้ เคเคเค ก็จะเอาป้อมแต่ละอันให้แตกเลยใช่ไหม
ในฮาวผ่านมาทางนี้แหละ พี่เดเจอใครโดดเลยนะ
เงิม
เจอ
สั่งจัง
เอาป้อมล่างเลย
เคลียร์คีปก่อน
ไม่น่ารู้ละ
ในฮาวอยู่กลาง
ไปป้อมล่างป้อมล่าง ช่างมันช่างมันไม่สนใจแล้ว
สนใจป้อมใช่ไหม
เอาแต่ป้อมไว้ก่อนเผื่อมันเลทเผื่อเราแพ้มันไง
ก็รอไอ้นั่นดีกว่าเนาะ
มันเอากลางครับไม่เป็นไร
ไปแทง
มันเอากลาง
มันเลยมันเลย
เร็วเร็วเร็ว
แม็กสายแทงเนี่ย
ยืนแทงป้อมเลยเนี่ย บางครั้งก็แทงไม่ได้นะ
ยังไงตัวหนึ่ง ฟื้นฟื้นนะตัวหนึ่ง
กูอยู่มากลับไปเอาของแป๊บ
มาแล้วมาแล้วมาแล้วสองเอาเปล่า
โอ้ยตายตายเออ เล่นมัน ในฮาวมา
เอาบีก่อน
สู้ในหมอกเลย
โอ้
ทำไรอะเกอร์
โอ้พลาด แต่เชื่อเลย อ่ะตอนเช้าวันดี ตอนเช้าวันดี
ตอนเช้าแล้วเกอร์ตันได้แล้วเอามานาหมด
มานาหมดมานาหมด
บีบีบี
เยสหน้าม่วงมาแล้วเว้ย หน้าม่วงก็ออกอยู่นะกระโดด
ลองหมาตาย
อยากได้รูรีเจนจัง ไอ้รูสีเขียวนะเออ รูรีเจนเลยเดี๋ยวกลับก่อน นกอมกลับ
กลับบ้านแป๊บ
ไป หัวโลกไหน หัวกะโหลกไหนวะ
ได้ข่าวว่าฟาร์มอะครับ ฟาร์มด้วยดิ
ออกไปออกไปเราฟาร์มฟาร์มเอาเอาของฟาร์มเอาตังเอาของ
แปะ
ดีดี
อุตส่าห์ช่วยตี
ใจเย็นใจเย็น
ใจเย็นใจเย็น
มามาคุณน็อตเอาเลยคุณน็อต
อุตส่าห์มาช่วยตีอะเนี่ย ใจดีอะเนี่ยอุตส่าห์มาช่วย แล้วจะอะใครอยู่กลาง
ใจเย็นดิ
ใจเย็น
แม่นไหม
เออเออ
คุณน็อตนะไม่บีไม่บี
ฮ่า
ต่อเลยต่อได้ต่อได้เอาเลยเอาเลย
ต่อได้ต่อได้ต่อได้
มามามา เปิดดิเปิดเปิดเปิดพี่ดีเปิด
มาเตอร์ต่อเลยมาเตอร์ต่อเลย
มาเตอร์ต่อเลยมาเตอร์ต่อ
เยี่ยม
อ่ามีการโกงที่ขอยอมแพ้แล้ว
มานานแทบไม่เหลือ
อะไรวะเพิ่งเล่นอยู่
ป้อมนี้แตกแล้วกลับเลยนะ
เอาป่ะเอาเลย
เดี๋ยวมัน คอนไง
แม่เปิดน้ำห้องเลย
เปิดแล้วอุ้ย
โอ้ฟิน
โอ้
เออเอาดิเอาดิ
เข้าเลยเข้าเลย สวยสวยสวย
มาตีป้อมต่อ ไม่สนใจครับ
เฮ้ยงานเข้า
ให้แตกป้อมให้แตกเอาป้อมแตกก่อนก็ได้
มันไม่ทันอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ลุ้นลุ้นนอนจะดีนายไหม
หัวน้อยแล้วป่ะ
หัวน้อยแล้วป่ะ
โอ้ ยังไง
เอา
อะไรวะ
ไม่ได้ ไม่ได้มันจ้องอยู่เลยอ่ะ
แปลป้อมดีมันโอ้
พอแล้วมันต้องใช้แล้ว
ผมล่าง
เดฟเลยเดฟเลย
ใช้ภาษาไทยยังไม่เนี่ยฟังไม่เข้าใจครับ
ใช้ภาษาไทยยังไม่เนี่ยฟังไม่เข้าใจครับ
เพิ่งฝึกเล่นฮอนด้วย
เพิ่งฝึกเล่นฮอนด้วย
เฮ้ยล่ะเฮ้ย เอากลางไหมกลางไหม แม็ก
อะไร
เสียงเงียบ
รู้สึกถึงพลังงาน
มีห้าอยู่ อ้าวแม็กงานเข้า
เข้าเลยพี่เด
ไอ้ว่าเยอะมากเลย
รอแป๊บรอแป๊บเดี๋ยววิ่งตามให้
อุ้ยไม่ไหว
เฮ้ยเฮ้ยเอาไอ้นั่นเอา
อยากตาย
ตัววิ่ง
ว่าแต่คุณก็จะเยอะไม่เป็น เอาดิ
โอ้
อ้าวได้ ได้แต่เดี๋ยวพี่ก็ต้องเสียอย่างเดียวเพราะคุณตันเอาเลยเอาเลยเอาเลย โอ้โห สกอร์แตกต่างกันมากเลย
สกอร์แตกต่างกันมากเลย
หัวก็เกิดแน่นอนเลยอ่ะ นี่แค่นี้เขาเรียกว่าเกิดเหรอวะ
ยังไม่เกิดเลย
เอออนาคตเกิดมันต้องไอ้นี่เว้ยอะไรวะ
ถ้าเกิดต้องฉายเดียวได้อะ
ตอนที่มาเล่นกับบอทกับเกิดแม้ตอนที่เป็นเดเตอร์เพราะว่าเล่นกับบอทมันก็ต้องเกิดง่ายอะไรมาว่าน้ำเมืองเออมันไม่มีเดเตอร์แบบถาวรเลยนะ โอ้โหเลย ใครก็ได้อัพลิงก์ให้หน่อย ฟาร์มป่าเอ้ยเอ้ย แม็กเอาไหม
อะไร เก็บรูนแป๊บนึง
เอาขวดน้ำไหม
อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยในเฮามาตีพอดีเลยเมื่อกี้ ไหนในเฮา โอ้ในเฮาอยู่ใกล้ๆดีนะมีรูน invisibility
เปิดเลย
โอ้โหนอลาดอย่างสวยหาจอดอย่างสวย
ง่ายได้ฮะ
ไปไหนครับฟินครับฟินจะไปไหนฟินจะไปไหน
อ่ามาลาจบเลย
อ๋อ
ก็
ว่าแล้ว
เย้
อ่า
มันจะคอนว่ะ คิวเยอะเกิน
ก็หนีมาเล่นดิ
เล่นเลย
เย่
มีตังร้อยยี่สิบสองแล้ว
Victory อ้าวเขาออกกันหมดแล้วออกมานี่ครับ ไหนดูฉายาหน่อย
เออแม็กดูฉายาให้ค่ะแล้วค่ะลืมดู
อะไรนะ
ดูฉายาให้หน่อย อ่ะเจ็บ
เอ่อดูฉายาไม่ได้แล้วอะ
อ่ะโอเค นี่มาเล่นสิ
โอ้แป๊บนึง
ดูยังไงวะเนี่ย
ใจอยู่
มากินไหนลองกินเลย
เท่ครับไปแล้วครับ